เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมพาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda ครับ Civic Dimension เครื่องเกียร์ดีสีสวยเดิมๆบางๆเลย 1.7 เบนซินเกียร์ออโต้ ช่วงล่างแน่นขับดีนะครับไม่ดังภาษีพรบพึ่งขาดครับต่อได้ปกติต่อที่ไหนตอนไหนก็ได้ แอร์เย็น แม็กสวยครับยางดอกหนาๆเลยใช้กันได้อีกยาวภายในสมบูรณ์ครับไม่ชำรุดไม่ทรุดโทรม เกียร์ออโต้จกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้ง 4 บาน สวยๆนะครับกับราคาเบาๆ 59,000 บาทเท่านั้นเองไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนครับราคาหลักหมื่น พิกัดดูรถอยู่นครปฐมครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ หน้าหลังเดิมๆครับบอดี้ดีไม่มีชนหนักห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าบางๆสวยๆคุ้มๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ